สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ่ค่อยอยากถ่ายรูปลงนะคะ หน้าหนาวเนาะ มันจะบ่ค่อยผู้งามนะคะ มื้อนี้มีคำคมมาฝากนะคะ ความดีของเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความชั่วของคนอื่นได้นะคะ แต่ความดีของเฮา การคิดดีทำดี เฮ็ดให้เฮาสำบายใจได้นะคะ เฮาบ่สามารถไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ แต่เฮาสามารถรักษาใจของเฮาได้ด้วยตัวเฮาเองนะคะ อย่าไปพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น ให้เขาดีกับเรา หรือให้เขามารักเรา อย่านะคะ เป็นไปไม่ได้เนาะ มาพร้อมกับตำนะคะ มื้อนี้ตำเองกินเองนักเลงพอนะคะ บักหุ่งเหิ่มได้มาเมื่อวานนี้ แล้วก็หอยที่เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้แต่โดนๆพุ้นค่ะ แต่คลิปก่อน แล้วก็ปูดองนะคะ อันพ่อกับแม่หามาตะนา ผัก คือเอ่อหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดนนะคะ เพราะมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้ ก็เฮ็ดให้เฮาขี้คร้านนะคะ ก็ยอดอะไรทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรผิดเลย ไปตรวจไปเช็คหมดทุกอันแล้วนะคะ แต่ว่าก็เป็นแบบนี้อยู่เนาะ ก็ที่ที่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยอมรับว่าบล็อกคนไปหลายคน เพราะว่าเป็นจั่งใดวะเต ฝากถึงคนที่อ่าทักมาโดนๆแล้ว คือนั้นนั้นบ่ได้ไปตอบแม่นบ่คะบ่ได้เข้าไปตอบ บาดที่นี่พอเห็นเฮาขายลอตเตอรี่แม่นบ่ก็ทักจะซื้อลอตเตอรี่เลขตัวนี้ แล้วเฮาก็ไปทักแชทแม่นบ่อ๋อคือมันบ่เห็นนะคะ คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนหรือต่อให้เป็นเพื่อนก็ซ่างคนคนทักมาหลายๆอ่ะ มันบ่เห็นเนาะเออเฮาก็เห็นว่าลูกค้าแม่นบ่เออลูกค้ามาทักหน้าคอมเมนต์แม่นบ่ก็เข้าไปเข้าไปตอบ เข้าไปตอบว่าเออจะเอาเลขตัวนี้บ่ก็มีการสั่งกันอ่าเรียบร้อยโอเคครับ ผมรับนะแล้ววันนี้มื้อลุ้นมานะคะ เดี๋ยวผมโอนมื้อนั้นมื้อนี้เด้อจังซี่นะคะ บาดนี้มื้อลุ้นมา กะทรงแบบอยากเว้า อยากจีบ มีแฟนบ่ถามนั่นถามนี่ถามนี่ถามนั่นเออเฮาก็ตอบไปว่าเฮาเฮาก็ตอบไปในเบสิกของเฮาว่าเฮาบ่ได้อยากมีแฟนคือจะจีบได้บ่เออซื้อลอตเตอรี่สองใบซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งจะจีบอ่ะโอเคข่อยก็ใจดีสู้เสือเว้านำลูกค้าเนาะค่ะ ถ้าทุกคนสิจีบอ่ะ คือตอนเนี้ยที่ข่อยบอกไปอ่ะสิบกว่าคนนะคะสิบกว่าคนที่มาลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันน่าหงุดหงิดมาก เพราะว่าบ่ต้องเข้าหาในแบบนี้ จากที่ข่อยเหลียวบ่เห็นเจ้า ในตอนที่เจ้าทักตอนนั้น กลายเป็นข่อยซังเจ้าข่อยบล็อกเจ้าจังซี่นะค่ะ บางคนก็ว่า เออ มึงอ่ะ อยากเว้าแต่นำคนรวย มึงอ่ะบ่เว้านำคน คือแค่เจ้าสั่งลอตเตอรี่สองใบ เจ้ายังบ่จ่าย เจ้ายังบ่มีปัญญาจะโอน ข่อยก็เว้านำเจ้าในมุมของแม่ค้าแม่นบ่คะ อ่ะข่อยก็เว้านำในมุมของการค้าขาย แต่คุณคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใคร โอเค คุณก็ถามมา ฉันก็ตอบไปแม่นบ่เอ่อบ่มีแฟนแม่นบ่ครับอ๋อตอนนี้อยากอยู่แบบนี้บ่ได้อยากมีแฟนค่ะกะซั้นผมขอเป็นแฟนได้บ่เป็นแฟนบ่ได้เป็นพี่เป็นน้อง ไปก่อนได้บ่คะเออกะเป็นพี่เป็นน้องบ่ผมบ่ได้อยากมีพี่มีน้องบ่ได้อยากมีพี่มีน้องก็เรื่องของเจ้าบ่ข่อยมีสิทธิ์เลือกบ่จั่งซี้แหมข่อยมีสิทธิ์ที่จะบ่ไปตอบเจ้าบ่อ่ะโอเคเพราะเฮาบ่เว้านำกลายเป็นโอเค ยกเลิก ยกเลิกก็บ่เป็นหยังข่อยก็บ่ได้ว่าทุกคนสามารถปฏิเสธได้ โอเคข่อยก็ตัดไป มื้อลุนมาก็มาว่าให้ข่อย เอ้าข่อยก็บอกนะคะ พวกนี้ค่อยค่อยจะไม่ลากยาวเนาะคือพอเอ่อคุณปฏิเสธฉันก็เพราะฉันบ่ได้รับรักคุณ คุณก็ปฏิเสธลอตเตอรี่ก็ไม่เป็นไรไง แต่แต่คุณมาลำลีลำไรคุณมาเว้านั่นเว้านี่ ฉันบอกอย่างเดียวนะจ๊ะ คือบ่ได้สำคัญต่อชีวิตข่อยนักหนาเนาะเพราะว่าเอ่อการที่เฮาเล่นเฟซนะคะ บางทีอ่ะเฮามองกันเป็นพี่เป็นน้องเฮามองกันระยะยาวๆนะคะอ่าบางทีบางคนน่ะทักมาแบบนี้นะคะ รูปงัว รูปหมู รูปงาไม้ รูปนกที่แน่ๆปิดโปรไฟล์นะคะ เป็นล็อกโปรไฟล์ เอาหยังมาให้ข่อยมักเอาข่อยสิไปมักนกมักหมูมักงัวได้ติข่อยรู้บ่ว่าเจ้าเป็นคนจั่งใดเออข่อยรู้ไปว่าเจ้าจังจั่งใดแต่ว่าข่อยรู้แต่ว่าข่อยจะอ่าขายลอตเตอรี่ เพราะว่าเจ้าสั่งลอตเตอรี่มาในหน้าเพจหน้าเฟซเนาะเออ คนแบบนี้ก็มีนะคะกินตำบักหุ่งมา